ผ่านไปแล้ว 4 เกมของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลปี 2023 ถึงปี 2024 ปรากฏว่ามีทีมการันตีผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้แล้วหลายทีมด้วยกัน และเวลาเดียวกันเองก็ได้มีทีมที่ล่อแร่อาการหนักไม่ตกก็เหมือนตก โดยที่ manchesterunited เองก็เป็นหนึ่งในทีมประเภทนั้น เมื่อ 4 นัดผ่านไปจมบ๊วยของกลุ่ม แล้วงานนี้จะยังเหลือโอกาสลุ้นเข้ารอบต่อไปมากน้อยแค่ไหน ซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา MR Stamford Bridge กันด้วยนะครับ 4 นัด 3 แต้มจมบ๊วยของกลุ่ม ถือว่าพลาดหนักอีกแล้วนะครับสำหรับ manchesterunited ทั้งที่ขึ้นนำ 3-0 และ 3-2 แต่สุดท้ายกลับต้านไม่อยู่ แพ้โคเปนเฮเกน 3-4 ด้วยการเสีย 2 เม็ดตอนทดเจ็บครึ่งแรก และเสียอีก 2 เม็ดในช่วง 6-7 นาทีท้าย นั่นทำให้หลังจากผ่าน 4 นัดไปแล้ว ทีมของเอริกเทนฮากพบว่าตัวเองอยู่บ๊วยของกลุ่ม A และถือว่าล่อแร่เต็มทีกับอนาคตในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะตอนนี้มี 3 แต้ม อยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม จนถึงตอนนี้ บางทีก็ดูเหมือนว่าฟ้าจะไม่เอื้ออำนวยให้กับ manchesterunited ได้ไปต่อในถ้วยนี้สักเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นที่เกมแรกการเสีย4 ลูกจากการแพ้บาเยิร์นมิวนิกและเกมต่อมาการหลุดสวมบทประตูน้ำของอังเดโอนาน่าทำให้ 2 ลูกของลาสมุทฮอยลุนไม่มีความหมาย แพ้กาลาตาสลาย 2-3 คาบ้าน ข้ามมานัดที่ 3 โอนาน่าและแฮร์รี่แม็กไวร์สวมบทฮีโร่ทำให้ทีมเก็บชัยชนะนัดแรกในเกมยุโรป และตัดมายังเกมล่าสุดจะเห็นได้ชัดว่าจุดเปลี่ยนสำคัญ เกิดขึ้นตอนท้ายครึ่งแรกนาที 42 ที่หลังจากฮอยลุนรับเหมาจากสกอร์นำห่าง 2-0 ก็ดันมาเสียมาคัสแรดฟอร์ดโดนใบแดงไปจากจังหวะย่ำเท้าใส่คู่แข่ง แต่การเหลือ 10 คนก็ไม่ควรใช้เป็นข้อแก้ตัวของการที่พวกเขาต้องมาเสียถึง 2 ประตูในช่วงก่อนหมดครึ่งแรกแทนที่จะนำ 2-0 แต่กลายเป็นว่าเป็นการเริ่มต้นครึ่งหลังด้วยสกอร์ที่เท่ากันที่ 2-2 แต่หลังจากที่บรูโน่ เฟร์นันเดสกดจุดโทษนำ 3-2 กลางครึ่งหลังในนาทีที่ 69 แมนยูก็ควรจะทำทุกวิถีทางทำอย่างไรก็ได้ให้เกมปิดลงอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่ใช่มาโดน 3-3 ในนาทีที่ 83 และแพ้ 3-4 มันซะเลยในนาทีที่ 87 เหนือการโทษฟ้ากลด่าดวงชะตา แมนยูก็ควรย้อนกลับมาเคกหัวตัวเองให้กับความไม่เนียบเสียมากกว่า ความไม่เนียบของการปิดเกมไม่ลงเหล่านั้น สะท้อนออกมาเป็นข้อเท็จจริงว่าพวกเขาเสียเยอะมากถึง 11 ประตูในช่วง 4 นัด และอาจต้องบอกลาแชมเปี้ยนลีกไปก็ได้ หากว่านัดหน้าไม่ชนะ พักผ่อนหายใจหายคอกันสักนิด สุดสัปดาห์นี้เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเตะกับลูตันทาวน์แล้วเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ จากนั้นออกไปเยือนเอเวอร์ตัน แล้วกลางสัปดาห์ที่ 29 พฤศจิกายน จะออกไปเยือนกาลาตาสลาย ก็ต้องบอกว่าไม่มีทางเลือกอื่นสำหรับเทนฮากและชาวคณะผีแดง นอกจากต้องชนะที่ตุรกีให้ได้ แถมลุ้น 2 ต่อให้บาเยิร์นยังไม่โยนเกมกับโคเปนเฮเกนทิ้ง แม้ว่าพวกเขาจะเข้ารอบไปแล้วก็ตาม ถ้าดูกันที่สถิติของกาลาตาสราย เมื่อพวกเขาได้เล่นในหลังเหย้าของตนเองในซีซั่นนี้ จะเห็นได้ว่า 10 นัดภายใต้การทำทีมของโอคานบูรุตชนะ 8 เสมอ 1 และแพ้ 1 แต่ถ้าจำกัดวงแคบมาอยู่ที่รอบแบ่งกลุ่มของแชมเปี้ยนลีกแล้วจะพบว่ากาลาทำได้แค่เสมอกับโคเปนเฮเกนและแพ้บาเยิร์นมิวนิกคาบ้านใน 2 เกมเหย้าที่ผ่านมา แต่กาลาเองก็อยู่ในจุดที่ต้องการแต้มเหมือนกัน ดังนั้นพวกเขาน่าจะใส่แหลกแน่ในเกมที่พบกับ manchesterunited ในสิ้นเดือนนี้ อย่างไรก็ตาม manchesterunited เองก็ไม่มีทางเลือกอื่น อย่างที่ว่าครับ นอกจากต้องบุกชนะให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยสกอร์ใดเพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไปที่ยังเหลืออยู่ 1 เลยคือต้องบุกชนะกาลาตาสรายให้ได้ และ 2 ต้องให้บาเยิร์นจัดการกับโคเปนเฮเกน คือถ้าออกมาในรูปแบบนี้แมนยูจะมี 6 แต้ม ส่วนทางโคเปนเฮเกนกับกาลาตาสรายจะมี 4 แต้มเท่ากัน และต้องไปชี้ชะตากันในนัดสุดท้าย หากสามารถบุกชนะกาลาตาสรายได้แล้ว และบาเยิร์นใจดีสยบโคเปนเฮเกนให้แล้วนะครับ แมนยูเองก็ต้องลุ้นให้บาเยิร์นใจดีกับพวกเขาบ้างตอนกลางเดือนหน้า ให้โทมัสทูเคิลใจดีปรับส่งทัพสำรองลงเต็มอัตรา เพราะเมื่อถึงตอนนั้นแมนยูเองก็ต้องการชัยชนะเหนือบาเยิร์นอยู่ดี และถ้าทูเคิลโรคจิตขึ้นมาจัดเต็ม 11 ตัวจริงชุดใหญ่มาเยือนก็ต้องบอกว่างานยากนะครับ แต่ถ้าบาเยิร์นมาแบบปล่อยๆ ไม่ซีเรียสอะไร manchesterunited กำชัยได้ก็จะตามหลังพี่เสือเข้ารอบต่อไปทันที โดยไม่ต้องลุ้นผลอีกคู่เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาแล้วอีกคู่มีผลเสมอ ผีก็ยังฉลองได้อยู่ แต่ถ้าออกเสมอแล้วอีกคู่มีผลแพ้ชนะแมนยูกับทีมผู้ชนะจะมี 7 แต้มเท่ากัน ทีนี้ก็ต้องมาวัดกันที่ head to head กันแล้วละครับ แต่อย่างไรก็ตามก่อนจะไปว่ากันถึงเรื่องกฎ แรกสุดเลยแมนยูต้องบุกชนะกาลาตาสรายให้ได้สถานเดียวเท่านั้น ถ้าไม่มี 3 แต้มเต็มในเกมหน้า ถือว่าทั้งจบข่าวและจบเห่ไปพร้อมๆกันแน่นอนครับ